เราต้องได้ตัวนี้อย่างน้อย2ดาวเปิดประตูมาสีทองปุ๊บแล้วกดวิ่งมากดข้ามไปแล้วมาอีกหนึ่งเล่ม2เล่มและใช่ครับวันนี้เป็นวันที่ตู้ซีซั่น5เข้ามาแล้วดังนั้นมันก็ต้องสุ่มสิวะต้องไปไหว้หลวงพ่อก่อนต้องกลับไปกราบหลวงพ่อสักทีเดี๋ยวนะปกติแล้วชาลอตไม่ได้มาโบสถ์นี่อันนั้นมันแอตตานี่ใช่ปะเปิดประเดิมหน่อยละกันทุกคนจังหวะนี้เปิดมาก็ขอทองเลยก็ละกันขอแบบลืมตาปึ้ม ครับและรอบแรกมาผมก็เกลือเลยซึ่งเราไม่ย่อถอยอยู่แล้วเพราะว่าเป้าหมายของเราคือชาลอต2ดาวถูกไหมครับผู้ชมเดี๋ยวเราไปสุ่มที่ป่าแม่มดดีกว่าผมว่าป่านี้ไม่ค่อยมาแน่เลยครับชาลอตไม่มาป่าเฮ้ยเปลี่ยนแนวก่อนเปลี่ยนแนวก่อนเลขสวยอะสาธุทุกคนสาธุ999สาธุ999แนวนี้ต้องมาแล้ว ไม่รอแล้วครับจังหวะนี้มาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่งใบจังหวะนี้
明しようか。
โอ้โห
面倒だけど。
หลุดเลทตัวแรกมาหลุดเลทเลย เอาอีกดิรออะไรอะซัดต่อดิมาดิมา ปั๊บ โอ้โหเปิดประตูไปทำข้ามไปเลยจังหวะนี้มาอีกหนึ่งใบมาดิมาอีกหนึ่งใบมาดิผมได้กินชาลอต
男に二言はねえ。俺が男ってやつ。
กูไม่อยากได้มึงไอ้แมงนะ มารอบนี้เรามาลอง888บ้างแม่งเหมือนบาคาร่าเลยเฮียไปเลยครับ let's go man เปิดประตูทองมาแล้วใส่มาแล้วกดข้ามไปหนึ่งทีแล้วมาอีกหนึ่งใบครับมีกลิ่นว่ามันมา เลยใช่ครับแม่งมาจริงๆเลยครับแม็กน่ามานะไม่ใช่ชาลอตอ๋อเมื่อกี้เราอาจจะกดตอนที่แม็กน่ามันดิ้นอยู่พอดีป่ะอ๋อโอเคเดี๋ยวรอคนเดียวเดี๋ยวรอแบบรอนะชาลอตมาคนเดียวปุ๊บเปิดปั๊บประตูขาวเชียว ประตูขาวเชียวงั้นเราไป777ครับทุกคน777ดูซิว่า777จะช่วยคุณได้ไหมตอนนี้เราอยู่แนว777แล้วเรากดไปแล้วเราก็กดต่อแบบรวดเร็วไป let's go man เปิดประตูมาสีทองปุ๊บแล้วคนวิ่งมากดข้ามไปแล้วมาอีกหนึ่งเล่ม2เล่มมันต้องมาแล้วลูกผู้ชายไม่คืนคำและไม่คืนตั๋วด้วย ฮ่า2เล่มเว้ยรอบเนี้ยถ้า777มาผมบอกเลยช่องนี้ช่องดีช่องดวง
くぞ我を引き出したな人間。さあ絶望だ。
อุตส่าห์ข้ามตู้มึงมามึงก็ยังจะตามมาหลอกหลอนกูอีก สิ้นหวังคุงจังหวะนี้ เย้ ในการก็ยังดีว้าทุกคนปรบมือในการก็ยังดี วิ่ง777เล่นกูแล้วไงแล้วไปต่อดีรออะไรอ่ะไม่พูดเยอะว่าแตก2ต้องแตกต่อแล้วจังหวะนี้สวมมาปลาสีทองอีกหนึ่งเฮ้ยเฮียมันมาเฮ้ยแตกสองรอบเปล่าจังหวะนี้เดี๋ยวกูจะปั้นมึง5ดาวเลยไอ้แม็กน่ามึงอยากมาอยู่กับกูแล้วใช่ไหมเพื่อนนะโมชาลอตและชาลอต ว้าว
ローズレイ家としては当然のこと。
มาแล้ว มาแล้ว เฮียคนคุ้มเลยโอ้ยแม่งมาสลับกันรอบที่แล้วตัวแม็กนาการ์ดชาลอตรอบนี้ตัวชาลอตการ์ดแม็กนาโอ้ยกดคุ้มเลยอุ้ย777ว่ะ777ต่อดิรออะไรอ่ะ777มาต่อปุ๊บปั๊บต่อปั๊บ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 เกลือมาโลก7แนว777ตอนที่ผมเปิดได้นี่ดูนะโลก7 777นะดูจับตาดูไว้ดีๆแนว7โลก777แล้วก็และนำไปใช้นะครับคุณผู้ชมทุกท่านไป let's go man เปิดมาประตูตองและวิ่งเข้ามากดข้ามไปหนึ่งทีและจังหวะนี้มาครับมาดูครับดูครับ ดู เจมาอีกตัว มึงมายังไงต่อเลยครับไม่พูดเยอะครับและกดไป ประตูทองและจังหวะนี้วิ่งมากดข้ามไป ดูครับดูครับ ลุงมารัวๆแล้วกดข้ามเลยไม่พูดเยอะการ์ดมาอีกแล้ว กูถามจริง แมป7แนว777ช่วยคุณได้นี่อุ้ยมันมาหมดแล้วมันมาจริงแหละ ไม่พูดเยอะกดต่อเลยครับกดต่อดีครับรออะไรอะครับไม่พูดเยอะครับเปิดประตูทองมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหเกลือละเริ่มเกลือละผมว่าไม่ใช่ละลองแนว55ดูครับสูตรเปลี่ยนแนวเปิดกดเปลี่ยนแนวเปิดแล้วจังหวะนี้55จะช่วยคุณได้ไหมแล้วจังหวะนี้เปิดมากดข้ามไปหนึ่งทีไม่ได้ดูไม่ดูไม่ดูแล้วมาอีกแล้วครับ <laughs> จังหวะนี้ขอตัวไม่ก็การ์ดชาลอตขอตัวไม่ก็การ์ดชาลอตขอร้องน่ะ
君も僕の。
ขอตัวไม่ก็การ์ดชาลอต
僕の。
ตัวไม่ก็การ์ดนะชาลอต ชาลอตตัวไม่ก็การ์ด ชาลอตจ๋ามา และถูกต้องครับไอ้การเบรกหน้ามันมาผมวิ่งไปถึงแล้ว เฮ้ยกูถามจริงเหอะมึงจะปั้นเอาโหดเลยมันผิดวัตถุประสงค์ไปปะเนี่ย2 ดาวแล้วเนี่ย444ไป444เปลี่ยนครับกดเบอร์ตองไว้ทุกคนกดเบอร์ตองแม่งออกแน่นอนวันนี้กดต่อเลยเบอร์ตองกดมาจังหวะนี้เกลือครับ3 3 4 4 4เกลือไม่ต้องเข้ามาผมให้อีก30 โลครับเราจะกลับแนว777ครับแนวลูกรักผมบอกเลยชาลอตมาแน่แนวนี้และกดไปเลยครับจังหวะนี้777เปิดมาวิ่งมาตัวกากเลย777ขออีกสักทีไปขออีกสักทีไปมาปั๊บประตูทองแล้วใส่ชุดเทพ ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับ555แล้วกันโอ้โหจะการันตีแล้วว่าคนดูว่าการันตีผมได้ตัวอะไรเดี๋ยวย้ายกลับ55แล้วกันเมื่อกี้55ได้แบ็กหน้าเอ้ามาแบ็กหน้าถ้ามึงอยากมาอยู่ด้วยกันมึงมาอยู่ด้วยกันมาแบ็กหน้ามาอยากอยู่ด้วยกันมึงมาเลยแบ็กหน้าฝาใสจัดแบ็กหน้าไป2ตัวอยากมาอยู่ด้วยกันแบ็กหน้ามึงมาเลยมึงอยากมามึงมาอยากมามึงมาปั๊บประตูทองปึ๊บปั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 ๊บข้ามปุ๊บปึ๊บจึ๊บมา1ใบ แบ็กหน้าอยากได้เองจังเลยว่ะเพื่อนขอแบบสัก5ดาวได้ไหมเพื่อนแบ็กหน้ามาเยอะ
男マギラ様のお通りだ。
อย่าตกใจตกใจเอ้ยไม่ใช่ร่างนี้ขอร่าง SSR ได้ป่ะแบ็กหน้าเพื่อนแบ็กหน้าจงมา
男に二言はねえ。
俺が男ってやつだ。
กูกลัวทุกคนช่วยผมด้วยผมกลัวการกดการันตีแล้วได้ไล่แม็กหน้ามาคนดูเอาไงดีวะไอ้เหี้ยขนาดใช้สูตรแบบบอกชื่อตัวที่เกลียดไปแล้วแม่งมาจริงกูต้องเอามึงไปเล่นจริงๆมั้ยนะเพื่อนกูถามจริงๆเหรอวะและจังหวะนี้ครับชาลอตจงมา ยอดยินดีต้อนรับชาลอตเข้าร่วมทีมด้วยนะครับ และตอนนี้ชาลอตจะได้อยู่กับเราแล้ว
男に二言はねえ。俺が男ってやつだ。
โอ้โห ต้องเอาดีเลยว่ะทุกคน ซื้อมาอีก10ตัวเอาต่อปะ ยอมไม่ได้ว่ะทุกคนผู้หญิงคนนี้นะไม่เอาไอ้แม็กน่านะเอาคนนี้นะ
この程度ローズレイ家としては当然の。
เอาคนนี้ 2 ดาวกับการ์ด1ใบครับแต่ขอดูแม็กน่า5ดาวดิเมื่อโจมตีศัตรูที่ได้รับความเสียหายต่อเนื่องจากเผาไหม้อยู่สร้างสถานะผิดปกติ stun เป็นเวลา1 turn ให้ผลปิดกั้น stun กับตัวเองด้วยหรอกัน stun แล้วก็เผาเรื่อยๆหรอปั้นใช้แม่งเลยเลยไหมเนี่ยไอแม็กน่าผมได้การ์ดมา3ใบเมื่อตีตัวโดนเผาอยู่มีโอกาส 40% จะให้ buff เพิ่มความเร็วกับตัวเองตอนแรกเรามาดู skill แม็กน่าก่อน skill แม็กน่าอันแรกนะครับเขาบอกว่าถ้าศัตรูไม่ได้โดนเผาอยู่ก็คือเผาปกตินะครับถ้าศัตรูโดนเผาอยู่จะทำให้เผา2 stack มาถึง skill ที่2ถ้าศัตรูไม่โดนเผาไหม้อยู่ก็ติดเผาเหมือนกันแค่นี้เหรอแล้วก็มีปิดกั้นการฟื้นฟูพลังชีวิตด้วยถ้ามีการ์ดอ๋อคือเผาเน้นเผายับยับเลย ulti นะครับล้าง barrier ด้วยโจมตีพร้อมล้าง barrier ออกจากศัตรูโจมตีพร้อม buff เพิ่มความเสียหายที่ทำ 45% ตามจำนวนความเสียหายต่อเนื่องที่ศัตรูได้รับอยู่ก็คือถ้าฝั่งตรงข้ามโดนเผาโดนช็อตโดนเลือดไหลอยู่ก็โดนแรงขึ้นอีกแล้วก็ให้ผล turn พิเศษเมื่อสังหารศัตรูอีกและในขณะที่ผมปั้นตัวอยู่นั้นเย็ดแกขอเลยเหรอได้เลยขอก็จัดให้เลยและใช่ครับในตัวเกมตอนนี้นะครับระบบอัปเดตใหม่มีระบบประลอง real time นะครับหรือว่า arena real time นั่นเองครับในเมื่อน้องเขาขอมาแล้วก็จัดให้ไหวเป้าน้องเย้เอาพิมพ์คุมก่อนเลยไหวเป้าน้อง PVP แบบ real time ครับเปิดมาใครได้เปิดก่อนจังหวะนี้ เราได้เปิดก่อนลาก่อนนะน้องชายลาก่อนแล้วเจอกันตุ้มตาย ล่วงไปหนึ่งดอกเองแม่ง จังหวะนี้ประสานยิงใส่จูเลียสโอ้โห step เดิม step เดียวกันเป๊ะเป๊ะ step เดียวกันเป๊ะเป๊ะเลยและขออนุญาต stun ไปก่อนไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่นนั้นดูจากทรงแล้วกูก็โดนเหมือนกันดูจากทรงแล้วกูก็โดนเหมือนกันเหมือนก๊อปกันมาเหมือนก๊อปกันมาเลยแต่ว่า เฮ้ยโดนปั่นก่อนเฮ้ยเราโดนปั่นก่อนชิบหายแล้วโดนปั่นก่อนเราโดนปั่นก่อนปั่นคืนดิ หายแล้วโดนปั่นก่อนโดนปั่นก่อนงานเข้าแล้วทุกคนงานเข้าแล้วบัฟ มาดิ ยั่วก่อนเลยขอยั่วจูเลียสก่อนเลยละกันยั่วจูก่อนเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องเล่นเลยยิงยั่วสามโอ้ยไม่ตายเฮียแล้วไงเวแล้วไงเวละไม่ตาย ไม่ตายเฉยและยั่วจูอีกแล้วยั่วจูจังหวะนี้จูโดนยั่วอยู่ไม่สามารถยิงได้นอกจากบีบไข่บีบไข่จูบีบไข่บีบไม่ตายจังหวะนี้บีบไม่ตายก็บีบคืนบีบคืนจะตายอ่ะรอบนี้บีบคืนแต่จูตายนะครับบีบคืนแต่จูตายจังหวะนี้ยังไงปาดจูแน่นอนชัวป้าบจูป้าบไม่ตายจูถึกคืนและแช่ไปก่อนหนึ่งดอกแช่ไปก่อนหนึ่งดอกแล้วจังหวะนี้โอ้ยแล้วแช่จูซะด้วยแช่จูเหรอก็สับวิลเลียมก่อนหนึ่งดอกครับและจูผมโดนแช่อยู่ไม่เป็นไรลด SP วิลเลียมไหมครับผมตายแน่หวังไอ้หวังตายแน่ ตายแบงค์ตายแบงค์ลองของไง คนดูเขาอยากลองของไงเราก็จัดให้เลยตบคนดูโชว์ไปคนดู ยังไม่ตายยังไม่ตาย ยังไม่ตายยังไงดียังไงดีครับผสานยิงไปก่อนเลยหนึ่งดอกตายซะโอ้โหไม่ตายว่ะถึกอยู่ถึกอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเธอลัดเธอโดนลัด เฮ้ยเธอโดนลัดชิบหายแล้วชิบหายแล้วเธอโดนลัดโอ้ยแล้วโดนแอตตาโดนอีกเวนแล้วไงเวนแล้วไงคุณดูเวนแล้วเวนจริงเวนจังยั่วก่อน ยั่วก่อนไม่ตายว่ะกึ่มเลยแต่ไม่ตายแต่ว่าเขาน่าจะทำอะไรไม่ได้นอกจากยั่วคืนยั่วมายั่วกลับแล้วก็โดนลด SP ไปนะครับแล้วก็ขอญาตฆ่าก่อนเลยตัวหนึ่งอึบโอเคฆ่าก่อนตัวหนึ่งและเหมือนจะแช่เปล่าแช่แอตตาแต่แช่ไม่ติดครับจังหวะนี้ยังไงสับลด SP ไปแล้วผมขอเพิ่มความเร็วให้กับแอสตาก่อนเลยละกันจังหวะนี้แอสตาปั่นไปก่อนหนึ่งทีแล้วเหลือแอตตาตัวเดียวแล้วแน่แบงค์เหลือแอตตาตัวเดียวแล้วนะจ๊ะ stun เลย stun เลย stun เลย stun ไม่ให้เล่นเขาเรียกว่าไม่ให้เล่นแล้วก็สับไปหนึ่งดอกเขาเรียกว่าให้เล่นครับไม่ให้เล่นแล้วก็แช่แช่ไม่ติดหายตันยังหายตันยังหายตันแล้วโอเคปั๊บกูว่ากูโดนปั่นตายแน่ดูทรงละ แช่ติดมาขอร้องอ่ะ ไม่เอาติดเวนแล้วไงเอาเวกกันเนี่ยทำไปเล่นไปเอาเวกกันเนี่ย เอาเวกกันเนี่ยเวนเอาเวกแล้ว เอาเวกแล้วยั่วก่อนยั่วก่อน ยั่วก่อนแต่ว่ายังไงยังไง ยังไงปั่นฮึบฮึบแน่ไม่ตายไม่ตายไม่ตายเว้ยไม่ตายเว้ยแล้วจังหวะนี้ ulti ไปหนึ่งดอก ulti ไปหนึ่งดอกปุ้ม แล้วยังไง
みんな
โอ้ย
ご苦労だったね。
ไอ้มันออกหนีเลยแบงค์มันออกหนีเลย เมื่อผมลองระบบ arena แบบ real time แล้วนะครับยังมีเลยอีกหลายระบบมากเลยที่เรายังไม่ได้ลองนะครับเดี๋ยวเราไปลองในคลิปหน้ากันดีกว่าสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย